การเกิดแผ่นดินไหว ในโลกนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับสภาพของกลไกความร้อนภายในโลกนะครับถ้าเราผ่าโลกออกมานะครับเหมือนกับแตงโมเนี่ยผ่าขวางไปนะครับจะพบว่าโลกสามารถแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นแกนของโลกนะครับที่อยู่ด้านในสุดเลยนะครับลึกที่สุดมีความร้อนมากที่สุดนะครับส่วนที่อยู่ตอนบนจะเป็นส่วนของเปลือกโลกนะครับส่วนที่อยู่ระหว่างเปลือกโลกกับแกนของโลกก็จะเป็นส่วนของชั้นหินหลอมละลายซึ่งมีการเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลานะครับแผ่นดินไหวส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากการเคลื่อนตัวโดยฉับพลันของเปลือกโลกนะครับการที่เปลือกโลกเคลื่อนตัวโดยฉับพลันก็เกิดจากกลไกความร้อนของหินหลอมละลายที่เคลื่อนตัวแล้วก็ผลักดันให้เปลือกโลกมีการเคลื่อนที่ในทิศทางต่างๆกันนะครับเปลือกโลกที่หุ้มเราอยู่โลกเราอยู่นั้นไม่ใช่ชิ้นเดียวกันนะครับมันจะแยกกันเป็นหลายๆชิ้นประกบกันอยู่เป็นทรงกลมนะครับ
สถานการณ์ด้านแผ่นดินไหวในประเทศไทยที่ผ่านมาจากสถิตินี่เป็นยังไงบ้างคะ
เรามีสถิติว่าเกิดแผ่นดินไหวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยประมาณ หกจุดห้า ริกเตอร์นะครับแถวบริเวณจังหวัดน่านนะครับเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับเกิดแผ่นดินไหวขนาดระดับ ห้าจุดเก้า ในภาคกลางนะครับบริเวณด้านตะวันตกใกล้ๆกับรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์นะครับจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาสามารถที่จะตรวจวัดได้อยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะลักษณะที่ตั้งแต่ ห้า ริกเตอร์ขึ้นไปจนถึง หก ริกเตอร์ที่เราเคยเกิดขึ้นเนี่ยนะคะสร้างความเสียหายมากน้อยแค่ไหน
ครับ แผ่นดินไหวระดับ หก ริกเตอร์นะครับลงมานะครับ
ค่ะ
ห้าถึงหก ริกเตอร์นี่ถือว่าเป็นแผ่นดินไหวระดับกลางๆนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดความเสียหายสำหรับบริเวณสิ่งก่อสร้างนะครับเสียหายเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับบริเวณใกล้ศูนย์กลางครับ
ค่ะ แล้วอย่างในประเทศไทยเองนะคะโอกาสหรือว่าแนวโน้มที่จะเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงหรือว่าของเราเนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางของการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนคะ
ปัจจุบันนี้ข้อมูลทางด้านงานวิจัยเรื่องของธรณีวิทยานะครับ
ค่ะ
จากนักวิชาการจากนักธรณีวิทยาของกรมทรัพยากรธรณีก็ได้ทำการขุดนะฮะขุดเจาะสำรวจรอยเลื่อนมีพลังต่างๆในภาคเหนือในภาคกลางและในภาคใต้เนี่ยก็พบศักยภาพของรอยเลื่อนมีพลังอาจจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาดระดับเจ็ดขึ้นมาได้เหมือนกันหรือต่ำกว่าเจ็ดลงมาเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าลักษณะการเกิดซ้ำบริเวณรอยเลื่อนมีพลังอาจจะ คาบของมันอาจจะ ช่วงเวลาที่เกิดซ้ำเนี่ยอาจจะยาวเป็นพันปีหลายพันปีได้ครับ
ค่ะก็คือในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้จะอีกกี่ปีข้างหน้าแล้วการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยนะคะสามารถรู้ล่วงหน้าได้ไหมคะ
ครับผม ครับ ถ้าพูดถึงการพยากรณ์แผ่นดินไหวนะครับด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
คงลำบากนะครับแต่ว่าก็มีความพยายามอย่างมากนะครับในหลายหลายประเทศนะครับที่ ประสงค์ที่จะรู้ล่วงหน้าในเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับอย่างเช่นที่จีนนะครับก็มีข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตรวจวัดเวลาเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์บอกล่วงหน้าอย่างเช่น
ค่ะ
มีสนามแม่เหล็กโลกเปลี่ยนไปสนามแรงโน้มถ่วงเปลี่ยนไป
ค่ะ
นะครับหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ใช่เชิงวิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นข้อมูลจากชาวบ้านนะครับอย่างเช่นพฤติกรรมของของสัตว์นะครับที่มีการรับรู้ความสั่นสะเทือนได้ดีแต่ทั้งหลายทั้งมวลทั้ง การมีข้อมูลโดยเครื่องมือกับการมีข้อมูลทางพฤติกรรมของสัตว์ของจีนนั้นเนี่ยความถูกต้องแม่นยำยังยังต่ำนะฮะ
อืม
การพยากรณ์ยังยังยังไม่ค่อยแน่นอนนะครับความถูกต้องก็ราวน้อยกว่า
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่เกิดแผ่นดินไหวนะคะเราควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
คืออันดับแรกเลยนะครับ ก่อนที่มันจะเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเราเราต้องทราบใช่ไหมครับว่าเรามีความเสี่ยงขนาดไหนอยู่ใกล้ใกล้รอยเลื่อนมีพลังมากขนาดไหนนะครับ
ค่ะ
ในขณะที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับก็จะมีข้อควรปฏิบัติอยู่เหมือนกันนะครับว่าขณะที่เกิดความสั่นสะเทือนนั้นนะคุณไม่ต้องวิ่งออกไปนะครับถ้าคุณอยู่ในอาคารนะครับพยายามที่จะหลบใต้โต๊ะใต้เก้าอี้นะครับทำอย่างไรตั้งสตินะให้ดีที่สุดแล้วก็คิดอยู่เสมอว่าทำอย่างไรจะหลบเลี่ยงจากภัยที่จะเกิดจากเราอย่างเช่นสิ่งของหล่นใส่นะครับมีอะไรอยู่เหนือศีรษะเราไหมนะครับก็อยู่ให้ห่างจากสิ่งนั้นนะครับถ้าอยู่ในอาคารสูงก็อยู่ให้ห่างจากหน้าต่างนะครับ
ค่ะ
ที่ที่จะออกไปด้านนอกนะครับเพราะบางทีอาจจะเหวี่ยงแรงนะครับถ้าอยู่ในลิฟต์ก็กดทุกปุ่มนะฮะ
กดทุกปุ่ม
แล้วก็ ครับแล้วก็เมื่อลิฟต์เปิดก็อยู่แถวๆลิฟต์นั่นแหละครับอย่าเพิ่งวิ่งออกไปเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วโครงสร้างที่รับลิฟต์เนี่ยเขารับน้ำหนักไปเยอะก็สร้างแข็งแรงนะครับคนที่อยู่นอกอาคารนะครับก็ที่โล่งแจ้งครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
อืม
เราค่อนข้างสบายใจนิดหนึ่งว่าประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่สถิติที่ผ่านมาเรามีแค่เป็นเป็นไหวขนาดระดับปานกลางส่งความเสียหายระดับเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่เราก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะเรามีรอยเลื่อนมีพลังอยู่หลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
ในกรณีของสึนามินะครับ
ค่ะ
ถ้ารู้ว่าตัวเองอยู่ในจังหวัดที่มีความเสี่ยงหรือว่าที่เคยประสบภัยจากสึนามิครั้งที่แล้วนะครับพื้นที่นั้นเนี่ยมีน้ำท่วมถึงหรือสึนามิพัดซัดเข้ามานะครับ
ค่ะ
พอเรารู้ถึงความเสี่ยงเตือนแผ่นดินไหวปุ๊บเนี่ยทำไงนะครับไม่ต้องรอกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศข่าวนะครับวิ่งขึ้นสู่ที่สูงนะครับ
ค่ะ
ในการไปเที่ยวในจังหวัดนั้นๆเนี่ยก็สังเกตสักนิดว่า ป้ายที่บอกว่าจะอพยพไปตรงไหนเนี่ย เราจะหนีไปตรงไหนได้นะครับหรือถ้าไม่มีป้ายก็ลองดูว่าใกล้ๆมีหอเตือนภัยไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือสอบถามจากประชาชนที่อยู่ตรงนั้นว่าเอ๊ะถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เขาอพยพกันไปที่ไหนนะครับเพื่อเตรียมการตัวเราเองไว้ก่อนนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ